สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ application ครับผมชื่อว่าแอป mebond นะครับผมตัวนี้ก็ไว้สำหรับ จดบันทึก นะครับผมก็คือว่าผู้ที่ซื้อหุ้นกู้นะครับกี่รุ่นจากสถาบันการเงินไหนนะครับผมก็คือสามารถ ขอเพียงบันทึกไว้แล้วก็ท่านจะสามารถติดตามกระแสเงินสดแล้วก็ที่ได้รับจากดอกเบี้ยหรือเงินต้นนะครับแล้วก็ดูข้อมูลผลตอบแทน เฉลี่ยนะครับแล้วก็ได้รับ ข่าวสารแจ้งเตือนก็คือโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปจดจำ หรือว่าจดบันทึกในสมุดอีกต่อไปนะครับผมก็คือสามารถใช้ผ่าน application ตัวนี้ครับ แอป mebond นะครับสามารถ บันทึกได้นะครับผมแล้วก็เป็นแอปที่ดีครับผมก็เลยนำมาเสนอแนะนำเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานนะครับผมตรงนี้ก็สามารถโหลดได้ทั้ง application บน iOS แล้วก็ Android นะครับผม ตัวนี้ก็เมื่อโหลดขึ้นมาแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยครับผม ก็ ตัวนี้จะเป็นของสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับตรงนี้ก็ อันดับแรกก็คือคลิกที่เมนู3ขีดนะครับผมแล้วก็เข้ามาที่พอร์ตการลงทุนนะครับการใช้งานนะครับผม แล้วก็เพิ่มกดเพิ่มพอร์ตใหม่นะครับตรงนี้ก็กดเพิ่มได้เลยครับสามารถตั้งชื่อ พอร์ตของเราเองได้นะครับหรือว่าจะเป็นพอร์ตที่เราซื้อมาครับผมก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผมเป็น พอร์ตปตท.นะครับ อันนี้ก็กดดำเนินการได้เลยครับผมแล้วก็จะขึ้นพอร์ตเป็นชื่อพอร์ตที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของพอร์ตที่เรา ต้องการกดเพิ่มเข้าไปนะกดเพิ่มได้เลยครับผม ตรงส่วนนี้ก็จะเจอพอร์ตนะครับแล้วก็สามารถเลือกตราสารหนี้นะครับตรงนี้ก็เลือกไปครับ ตราสารหนี้ที่เราได้ทำการซื้อมานะครับซื้อไว้นะครับจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ก็สามารถ search ได้เลยครับเหมือนผมจะ search ให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับปตท. แล้วก็ search นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เนี่ยครับปตท.ครับ ก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับผมตรงนี้ก็สามารถกดเลือกนะครับ กดเลือก เป็น เมื่อช่วง ปีที่ผ่านมานะครับผมก็ตัวนี้ครับผมเป็นหุ้นกู้ไม่มีประกันของบริษัทปตท.นะครับครั้งที่1 2564นะครับกดคลิกได้เลยครับ ตัวที่เราซื้อไปนะครับหุ้นแล้วแต่ว่าตัวไหนเราก็เลือกตามนั้นเลยนะครับก็จะมีรายละเอียดขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่มูลค่าบาทมูลค่าที่เราซื้อไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างไปนะครับผม100,000นะครับ หรือ1 ล้านครับประมาณนี้ครับแล้วก็ วันที่ที่ซื้อนะครับก็จะเป็น 6 สิงหา 2021 นะครับผมก็คือปีที่แล้วนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ กดเพิ่มได้เลยครับผม ตรงนี้ก็จะมีเครื่องหมาย เมนูดีดขึ้นมานะครับว่าผู้ใช้บริการย่อมมี ยอมรับว่าเป็นผู้กรอกข้อมูลตราสารหนี้ใน application โดยสมาคมไม่อาจรับรองหรือประกันใดๆนะครับในความถูกต้องตรงนี้ก็คือเป็นแอปจดบันทึกนะครับผมจะไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็กด confirm ได้เลยครับผม ตอนนี้ก็รอ process รอระบบ การทำงานนิดนึงครับผมตอนนี้ก็จะขึ้นมารายละเอียดตามที่เห็นหน้าจอเนี่ยครับผม ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดที่เรา ลงบันทึกไว้นะครับแล้วก็มีรายละเอียดระบบจะคำนวณต่างๆมาให้ครับผม ทั้งดอกเบี้ยทั้งอะไรต่างๆนะครับผมตรงนี้ก็ยังดูได้ตัวอย่างด้านล่างเนี่ยนะฮะก็จะเป็นด้านขวาก็จะเป็นวันที่ครบกำหนดนะครับผมก็คือ 6 สิงหาคม 2024 นะครับผมแล้วก็ดอกเบี้ยที่ได้รับก็คือ 4,787 บาทนะครับผมเงินต้นก็ 1 ล้านบาทนะครับผม ก็เมนูถัดมาก็จะเป็นกราฟนะครับผมกราฟเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับจะโชว์ให้สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นเมนูรายการนะครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เช่นกันครับผมรายการก็จะมีแจ้งรายละเอียดทั้งหมดเลยครับที่เป็นหุ้นที่เราซื้อมานะครับผมตรงนี้สามารถดูได้ครับ
ส่วนตรง เมนูสรุปนะครับเราก็สามารถคลิกมาดูได้เป็นการสรุปรวมทั้งหมดนะครับตรงนี้เมนูก็จะมีทั้งรายเดือนนะครับรายปีครับผมแล้วก็จนหมดอายุนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการสรุป พอร์ตที่เราซื้อไว้นะครับผม ตรงนี้ก็ พี่ๆยังไงก็ลองดูกันนะครับผม
ก็จะ ประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็ ส่วนเดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นๆนะครับผมก็จะมีทั้ง ข่าวสารนะครับ ก็พอร์ตตัวนี้ก็เพิ่มเติมนิดนึงครับก็คือพอร์ตตัวนี้สามารถ add ได้ เพิ่มได้ไม่มีจำกัดนะครับสามารถเพิ่มได้ครับเป็นพอร์ตที่2กดดำเนินการได้เลยครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นพอร์ตที่2เห็นไหมครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปครับ แล้วก็เพิ่ม ตรงพอร์ตนะครับเราก็สามารถเลือกตราสารหนี้ได้นะครับว่า ตราสารหนี้ที่เราซื้อมาครับเป็น อย่างไรที่ไหนอะไรเงี้ยครับผมก็อย่างเช่นอาริยานะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ แล้วก็จะขึ้นรายละเอียดของพอร์ตนะครับแล้วก็ใส่มูลค่าที่เราซื้อมานะครับว่าเท่าไหร่ เนี่ยครับ แล้วกดเพิ่มครับผม ก็จำนวนหนึ่งก็1ขึ้น100นะครับแล้วก็กดเพิ่มได้เลยครับผม ตรงส่วนนี้ก็กดเหมือนเดิมครับ confirm ครับระบบก็จะคำนวณมาครับเป็น ทั้งหมดเลยครับที่เรา ทำการซื้อนะครับอันนี้เป็นรุ่นที่1ครับผมแล้วก็ จะมีวัน ที่ซื้อนะครับแล้วก็วันหมดอายุนะครับผม ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดพอร์ตที่2ครับ ก็จะมาดูตรงด้านแรกนะครับคลิกเข้าไปดูครับ เนี่ยครับ กดเปลี่ยนพอร์ตปุ๊บก็จะโชว์นะครับก็จะมี พอร์ตทุกพอร์ตก็คลิกขึ้นมาครับก็จะมีการเปรียบเทียบให้ดูครับผมว่าสีส้มจะเป็นพอร์ตของอะไรนะครับผมและสีเขียวเป็นพอร์ตของอะไรนะครับ ก็จะ เนี่ยครับอันนี้คือนี่แสดงผลของทุกพอร์ตนะครับที่เรา ให้โชว์นะครับผม ส่วนเมนูถัดมาครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูถัดไปครับก็คือกดที่3ขีดนะครับแล้วก็ไปดูตราสารหนี้ออกใหม่นะครับตรงนี้ก็จะมีข่าวสารที่สำหรับบริษัทที่เปิด หุ้นกู้ขายหุ้นกู้นะครับผมก็จะมีหลายๆที่นะครับบริษัท Trinity นะครับผมก็จะมีวันออกแล้วก็วันที่จองครับก็จะมีลงไว้ครับผมวันออกก็จะวันที่10มกรานะครับถึง14มกรานะครับแล้วก็อายุ ก็2ปี1วันนะครับอายุหุ้นกู้นะครับผมแล้วก็ช่วงเวลาการซื้อการจองซื้อนะครับก็ถึงวันที่14มกรานะครับผม ก็จะมีอัตราอันดับความเชื่อถือก็จะมีลงไว้เหมือนกันครับผมอันนี้ก็คลิกเข้าไปดูสามารถดูรายละเอียดได้นะครับแล้วก็สามารถดูหนังสือชี้ชวนได้ครับตรงนี้ ก็ back มาครับผม อันนี้จะเป็นหุ้นต่อมาก็คือเป็นบริษัทอนันดานะครับตรงนี้ก็จะเปิด ช่วงการจองการซื้อนะครับก็จะมีระบุไว้วันที่11นะครับถึง14มกรานะครับแล้วก็ อายุก็1ปี6เดือนครับวันนี้หุ้นกู้นะครับผมแล้วก็ตราสารหนี้ผู้ออกก็เรท BBB นะครับ B 3ตัวครับผม ตัวนี้ก็จะมีหลายที่เลยนะครับที่ เป็น ตราสารหนี้ออกใหม่นะครับตรงนี้ก็พี่ๆก็สามารถมาดูได้ครับผ่านแอปนี้ครับก็จะ สะดวกและก็ใช้งานค่อนข้างง่ายครับผมเมนูถัดมาครับก็จะเป็นการค้นหาตราสารหนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้แล้วก็สามารถกดค้นหาได้เลยครับผมกลุ่มธุรกิจอะไรก็สามารถพิมพ์เข้าไปเลยครับก็จะมีนะครับหลากหลายมากครับเป็นแอปที่ดีครับแล้วก็ มาดูเมนูถัดไปครับ เนี่ยครับ เมนูถัดไปนะครับก็จะเป็น dashboard ครับผม dashboard ก็จะเป็นรายละเอียด นะครับตัวนี้ก็จะมี รายละเอียดที่บอกต่างๆตัวนี้ก็ยังไงพี่ๆก็ลองศึกษาดูนะครับตรงนี้ แล้ว ก็มีอัตราผลตอบแทนนะครับข่าวแล้วก็การแจ้งเตือนนะครับตรงนี้ก็จะมี ทั้งหมดเลยครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับผม นะครับก็ดูลองดูกันครับผมแล้วก็มี Help Desk ตรงนี้ก็จะมีเบอร์ติดต่อไว้นะครับผมของผู้ทำ application ตัวนี้นะครับผมถ้าติดขัดปัญหาก็สอบถามก็ได้โดยตรงแล้วครับผม แล้วก็ตัวต่อมาก็คือการตั้งค่าครับตั้งค่าก็จะมีทั้งเมนูไทยภาษาอังกฤษแล้วก็การเปิดล็อกรหัสหน้าจอก็สามารถเลือกได้ครับการแจ้งเตือนก็สามารถปิดเปิดได้ตามนี้เลยครับผม แล้วก็ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้เลยครับคร่าวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับพี่ๆแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะนำเสนอคลิปที่มีประโยชน์แล้วก็มานำเสนอกันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ